อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็เป็นการที่พยายามที่จะคิดค้นว่าเอ๊ะทำยังไงนะกระดูกที่ยุบลงไปแบบนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปผ่าตัดแล้วก็ใส่โลหะแล้วแผลผ่าตัดก็ยาวมากใส่โลหะก็ประมาณเกือบแปดตัวเพื่อไปทางมาเนี่ยมันจะมีอีกอีกวิธีอื่นที่ที่ที่เจ็บตัวน้อยกว่านะครับแต่ผลที่ได้เนี่ยใกล้เคียงกันดีกว่าการใส่เสื้อเกราะเนี่ยนะครับก็มีวิธีก็เรียกว่าการใช้ บอลลูนนะครับใส่เข้าไปตรงบริเวณหลังทั้งสองจุดเนี่ยบอลลูนตัวนี้เนี่ยเมื่อใส่เข้าไปตอนแรกๆมันจะมันจะแฟบอยู่นะครับแล้วพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย นะฮะถ้าดูจากรูปนี้นะครับพอเราใส่เข้าไปตอนแรกๆเนี่ยมันยังแฟบอยู่แล้วเริ่มเริ่มเริ่มที่จะ ค่อยๆให้บอลลูนค่อยๆพองขึ้นพองขึ้น ในบอลลูนที่แข็งแรงเนี่ยจะมีความสามารถดันกระดูกที่ยุบเข้าไปนะครับให้มันพองออกมาได้
ครับ
พอพองออกมาเนี่ยเราเอาบอลลูนออกนะครับให้มันแฟบเหมือนเดิมเสร็จแล้วเราก็ฉีดซีเมนต์หรือเรียกว่ากาวกาวแห้งนะครับฉีดเข้าไปก็เพื่อไปสมานทำให้ไอตัวโพรงที่เกิดขึ้นจากการที่บอลลูนมันดันให้ให้ให้กระดูกสันหลังมันมันพองขึ้นเนี่ยเมื่อเราฉีดซีเมนต์เข้าไปครับซีเมนต์ตัวนั้นก็จะทำหน้าที่แทนบอลลูนนะครับทำให้กระดูกสันหลังไม่ยุบลงมาข้อดีของซีเมนต์ตัวนี้ก็คือว่ามันก็ไปทำหน้าที่เชื่อมกระดูกทำให้กระดูกภายในนั้นติดกันขึ้นมาทันทีครับไม่ต้องรอสามเดือน
ครับ
นะครับแต่รอบนอกเนี่ย ไม่ติดนะครับติดเฉพาะรอบในขอบนอกๆเหลืออีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะยังไม่ติดฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้เมื่อทำไปแล้วเนี่ย วันรุ่งขึ้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับต้องเน้นว่าส่วนใหญ่เนี่ยอาการปวดก็จะหายไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ตามยังต้องดูแลเรื่องของรอบนอกที่ซีเมนต์มันเข้าไปไม่ถึงครับต้องมีการใส่เสื้อ support เสื้อเกราะเล็กน้อยๆทานยาบำรุงกระดูกเสริมไปด้วยครับวิธีนี้เนี่ยห้ามใช้ในทุกทุก ทุกทุกกรณีของกระดูกสันหลังหักนะครับจำเป็นต้องเป็นเฉพาะบางกรณีเท่านั้นซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการรักษาด้วยการใส่เสื้อเกราะเนี่ยยังถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับนะฮะไม่ใช่ว่าฟังรายการวันนี้ปุ๊บอยากจะทำทันทีไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
ข้อบ่งชี้ในการทำมันก็หมายความว่าคนไข้นั้นอาจจะมีการรักษามาแล้วประมาณหนึ่งเดือนหรือว่า สองสามอาทิตย์ขึ้นไปอาการปวดรุนแรงมากครับไม่สามารถใส่เสื้อเกราะได้ ทุกครั้งที่เขาลุกขึ้นมายืนถึงแม้ใส่เสื้อเกราะก็จะปวดทรมาน นะครับหรือในกรณีที่กระดูกสันหลังนั้นได้ผ่านการรักษาแล้วไม่ยอมติดกันครับ กระดูกยังยุบขึ้นเรื่อยๆ นะฮะในกรณีแบบนี้เนี่ยถึงแม้เราให้ใส่เสื้อเกราะโอกาสติดก็จะน้อย
ครับ
หรือแทบจะไม่มีเลยทำให้เสียเวลาทำให้คนไข้นั้นบางครั้ง มีการดูแลตัวเองได้ยากลำบากมากขึ้นไม่สามารถลุกขึ้นมานั่งได้โอกาสเกิดแผลกดทับบริเวณที่นอนต่างๆนี่ก็จะมีเพราะฉะนั้นก็จึงใช้วิธีนี้แต่ครั้นจะเอาไปผ่าตัดในคนไข้กลุ่มที่อายุมากเกินไปเนี่ยผ่าตัดก็จะเสี่ยง
ครับ
นะครับหรือแม้แต่เรื่องของการเสียเลือดจากการผ่าตัดนะครับ การเปิดแผลที่กว้างใหญ่เพราะฉะนั้นตัวบอลลูนเนี่ยจึงมีวิธีการใช้เข้ามาทดแทนในกรณีแบบนี้ครับ
ครับสารบอลลูนที่คุณหมอว่าตรงนี้ถ้าเราฟังเข้าไปแล้วนะครับ จะอยู่กับในร่างกายหรืออยู่ในกระดูกเราได้นานมีอายุการใช้ไหมครับ
ตัวซีเมนต์ที่เราฉีดเข้าไปหลังจากที่เอาบอลลูนออกแล้วนะครับบอลลูนตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ฝังถาวรนะครับอย่างถ้าดูดูรูปตรงนี้นะครับ
ครับ อ๋อไม่ได้ฝังนะครับครับ ครับ
รูปตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าในมือของผมเนี่ยถือถือบอลลูนอยู่นะฮะบอลลูนก็นี่ฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อเรามีการฉีดน้ำเข้าไปนะครับมันก็จะค่อยๆพองแล้วก็ดันออกมาหลังจากนั้นเนี่ยพอดันเสร็จแล้วเราก็ต้อง
ครับครับ
เอาน้ำออกมันก็จะแฟบนะครับหมอก็ดึงไอ้ตัวตัวนี้ออกไปหลังจากนั้นจึงค่อยฉีดซีเมนต์เข้าไป
ครับ
ตัวซีเมนต์ก็เหมือนกับซีเมนต์ที่เราใช้ในการอุดฟันในการทำข้อสะโพกเทียมข้อเข่าเทียมครับอยู่ได้ตลอดชีวิตครับ
ครับ ครับ
นะไม่ได้มีอันตรายอะไร
ครับ
ตัวซีเมนต์นี้เป็นตัวทำหน้าที่ยึดใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีหน้าที่ในการทำหน้าที่แทนตัวตัวบอลลูนที่หลังจากที่เราปล่อยให้มันพองแล้วแล้วเราจะเอาบอลลูนออกเนี่ยเรากลัวว่าถ้าเราออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวกระดูกมันยุบใหม่ครับอาจารย์
ครับ
ก็ต้องมีตัวค้ำมันไว้ก็คือการใส่กาวเข้าไปคิดง่ายๆเหมือนการใส่กาวเหมือนการใส่ปูนซีเมนต์นะครับเข้าไปนะครับเมื่อพอใส่กาวเข้าไปช่วงใหม่ๆเนี่ยยังเป็นของเหลวอยู่พอผ่านไปประมาณสัก แปดถึงสิบ นาทีเนี่ยก็จะเริ่มแห้งกลายเป็นเหมือนกับ ของแข็งขึ้นมา
ครับ
ทำหน้าที่เป็นกระดูกขึ้นมาเลยครับ นะฮะ
ก็หมายว่าเป็นกระดูกเทียมขึ้นมาแต่ว่า
ก็เป็นกระดูกเทียมที่อยู่ภายในครับใช่ครับ
ครับ ภายในและก็มีคุณภาพที่อยู่ในร่างกายเราได้อย่างถาวร
ใช่ครับ
ครับ
แล้วการทำแบบนี้เนี่ยเป็นการทำผ่านเครื่องทั้งหมดก็คือว่าหมายความว่ามีการไม่มีการเปิดผ่าตัดนะครับการทำพวกนี้ต้องผ่านเครื่องเอ็กซเรย์นะครับซึ่งซึ่งเวลาทำเนี่ยนะครับหลังคนไข้อยู่ที่มือหมอก็จริงแต่หมอก็จะไปดูในในทีวีดูนะครับว่าว่าตำแหน่งที่เราฉีดเข้าไปในถึงไหนแล้วนะครับคนก็จะเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะช่วยกันดูว่าตำแหน่งเนี้ยที่เราเริ่มใส่เข็มเข้าไปนะครับเป็นตำแหน่งที่กระดูกสันหลังหักใช่หรือเปล่านะครับแล้วก็เริ่มเริ่มมีการโบบอลลูนให้บอลลูนใหญ่เพื่อดันเอากระดูกสันหลังได้พองขึ้นมานะครับ พอพองขึ้นมาหลังจากนั้นแล้วจึงมีการฉีดซีเมนต์นะครับตัวนี้ก็จะจะเป็นลักษณะที่เราจะค่อยๆฉีดซีเมนต์เข้าไปนะฮะ
ครับ
เห็นว่าตอนนี้เนี่ย เป็นจุดที่ยังไม่ได้ฉีดซีเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนฉีดซีเมนต์เข้าไปนี่ฮะฉีดซีเมนต์เข้าไปเต็มฮะเต็มกระดูกสันหลังเลย นะ สารทึบแสงที่เราเห็นนั่นคือก็คือซีเมนต์หลังจากที่ใช้บอลลูน โบให้มัน พองขึ้นมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับอาจจะโบได้ไม่ถึงเต็มที่นะครับแต่ว่าเมื่อเราฉีดซีเมนต์เข้าไปเนี่ยไอตัวซีเมนต์จะเข้าไปแทนที่ช่องว่างครับทำให้กระดูกนั้นมันไม่มีการขยับ เมื่อกระดูกที่หักไม่มีการขยับคนไข้ก็จะหายเจ็บครับ
ครับ
นะฮะเห็นว่าฉีดเข้าไปเต็มทั้งสองจุดนะครับอย่างคนนี้เนี่ยเขาหักสองปล้องครับปล้องบนเนี่ยหักเล็กน้อยซึ่งไม่ยุบนะครับถ้าหลังจากทำปล้องล่างไปแล้วก็ทำปล้องบนต่อ
ที่ที่คุณหมอโชว์มาสองปล้องเนี่ยแสดงว่าการล้มนี้กระแทกแบบไหนครับ
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นล้มก้นกระแทกอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าจะยุบมากยุบน้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานของคนไข้ว่ามีกระดูกบางหรือเปล่าเคยกระดูกหักมาก่อนหรือเปล่านะครับอย่างคนนี้นะฮะจะเห็นว่าจะเห็นรอยดำๆตรงกระดูกสันหลังนะฮะตรงนี้นะครับนั่นคือว่ากระดูกเขาไม่ติดฮะสองสามเดือนแล้วครับ
ครับครับ ครับ
นะฮะไม่ติดแล้วก็เจ็บมากนะแล้วหลังจากทำไปเห็นว่าตัวตัวซีเมนต์นี้เข้าไปไปดันให้กระดูกมันมันมันพองขึ้นนะครับถ้าเราเทียบกันเห็นไหมฮะอันนี้คือก่อนทำ นะฮะ แล้วก็นี่หลังทำ นอกจากหลังที่จะหายโก่งแล้วได้ความสูงของกระดูกเพิ่มมากขึ้นครับ นะสูงขึ้นมาอีก สองถึงสาม เท่าตัวเลยนะครับทำให้ ความความเตี้ยของคนไข้ก็ลดหายไปแล้วก็หลังไม่เจ็บ นะครับ
ครับถือว่าขณะนี้เป็นวิธีที่ คุณหมอถือถือว่าดีที่สุดแล้วที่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 เรามีอยู่ขณะนี้
เป็นยังยังถือว่าดีที่สุดไม่ได้ครับเพราะว่าอาจจะเป็นแค่ทางเลือกซึ่งวิธีการใช้แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะใช้ในทุกกรณีก็ต้องเลือกด้วยความเหมาะสมนะครับซึ่งวันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่า
ครับครับ ครับครับครับ
ว่าเวลาเราจะทำเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ อย่างเราดูตรงนี้นะครับ
ครับครับ ครับ
ตัวกระดูกสันหลังนะครับ นะเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือท่าท่าที่คนไข้ยืนนะฮะแต่ถ้าเรามาดูใกล้ๆครับนะฮะจะเห็นมีรอย มีรอยรูอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะฮะ
ครับ
รอยรูตรงนี้นะครับเป็นรอยซึ่ง จะมีการสอดบอลลูนเข้าไปตรงบริเวณนี้ นะฮะ ทีนี้บอลลูนเป็นรูปร่างแบบไหนครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวฝากคุณมะนาวช่วยถือนะฮะ
ครับครับ ได้ละกำลังจะด้วย
ดูนะครับพอพอผมเริ่มจะเพิ่มแรงดันในบอลลูนเนี่ยบอลลูนมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จับได้นะครับไม่แตกครับ
เออไม่แต่นะฮะ
ครับผมอาจารย์จับเลยฮะ
ครับขยายได้นะ
ขยายได้เรื่อยๆครับอาจารย์อาจารย์จับได้เลยครับ
เออครับเออครับ
ใหญ่ไหมครับอาจารย์แข็งไหมอาจารย์
เอ่อแข็งครับแล้วก็มีของเหลวอยู่ข้างใน
ครับ แข็งเหมือนหินนะครับอาจารย์
นะครับ
เขาเคยไปทดสอบให้ให้ให้รถสิบล้อทับไม่แตกนะอาจารย์
โอ้
งั้น
นะครับ
ความสามารถในการดันมันจึงมีสูงครับอาจารย์
อื
นะ
ม
มันถึงสามารถดันกระดูกสันหลังที่หักเนี่ยให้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 ที่ยุบตัวลงไปให้พองขึ้นมาได้
อืม ครับ สารสารสารตัวนี้นี่
นะครับ
เอ่อ เวลาถ้าถูกอากาศแล้วเนี่ยจะแข็งทันทีไหมเนี่ย
ไม่ครับตัวตัวที่มันพองขึ้นไม่ได้เพราะว่ามีการใส่น้ำเกลือแล้วดันเข้าไปเกิดแรงดันขึ้นมาเครื่องก็จะล็อกไม่ให้ไม่ให้แรงดันมันสลายไปแต่พอเรา
ครับ
ดันให้กระดูกมันพองได้เต็มที่แล้วเนี่ยผมก็จะคลาย pressure ไปนะฮะมันก็จะยุบไป
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้ายกตัวอย่างก็จะให้ดูนะครับว่าถ้าเวลาเราสอดเข้าไปเนี่ยเราก็สอดผ่านผิวหนังคนไข้ครับเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีแผลแค่ประมาณประมาณห้ามิลเท่านั้นที่ผิวหนังเมื่อเราสอดเข้าไปเราสอดผ่านรูตรงนี้เข้าไปนะครับ ผ่านรูที่กระดูกสันหลังเข้าไปลักษณะแบบนี้ นะครับ
ครับ
อันนี้ผมลองตัดกระดูกให้ดูนะครับว่า ตัวบอลลูนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยวฝากคุณมะนาวช่วยดันกระดูกชิ้นนี้ออกไปนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าเวลามันจะพองมันพองยังไงนะครับเดี๋ยวฝากจับตรงนี้ด้วยฮะตรงตรงนี้นิดนึง
ครับครับ
เอาเอามือที่จับนี่ดีกว่าอ่าโอเคครับ
ครับไม่ได้ได้
โอเคครับนะฮะ นั้นเวลาที่ที่ตัวบอลลูนอยู่ในโพรงกระดูกสันหลังเนี่ยมันก็จะทำท่าทำหน้าที่เหมือนกับตัวแม่แรงคอยยกนะฮะคอยยกให้กระดูกสันหลังนั้นพองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเห็นว่ามันเริ่มพองแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เริ่มพองเริ่มพองเริ่มพองนะครับ มันก็จะค่อยๆดัน นะครับ นะฮะมันก็จะดันเป็นโพรงออกมานะฮะ ดันเป็นโพรงออกมาพอดันเป็นโพรงมาอย่างนี้เราได้เราได้โพรงได้ดีแล้วได้ความสูงของกระดูกสันหลังดีแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวนี้ออกไปครับเราก็จะหดไปนะฮะแล้วก็ดึงออกตัวนี้ดึงออกไปนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมีการฉีดซีเมนต์เข้าไปนะฮะซึ่งซึ่งการฉีดซีเมนต์ก็จะมีเครื่องมือบางตัวที่เราใช้นะครับอย่างเช่นเครื่องมือตัวนี้ฮะฉีดซีเมนต์เข้าไปนะก็ใส่ syringe ฉีดซีเมนต์เข้าไปพอฉีดซีเมนต์เข้าไป ตัวซีเมนต์ก็จะเข้าไปแทนที่ตัวโพรงตรงนี้แล้วมีหน้าที่คอยค้ำไม่ให้กระดูกสันหลังยุบตัวอีกต่อไป
ครับ
แล้วก็เชื่อมกระดูกที่หัก ก็ทำให้กระดูกมันติดได้เร็วขึ้นและก็ดีขึ้น
ครับ
คนไข้ก็จะหายปวดครับ
ไอ้ที่คุณหมอฉีดเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยหมายความว่าทำเป็นทำโพรงทำทางให้
ใช่ครับทำทางให้ก่อน
ครับ ให้เกิดช่องว่างขึ้น
ใช่ครับ
ในช่องว่างเกิดขึ้นมาปุ๊บเราก็ใช้ซีเมนต์
ฉีดเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ฉีดเข้าไปที
เหตุเหตุผลที่เราต้องทำทำทางเข้าไปก่อนทำทำโพรงเข้าไปก่อนเนี่ยเพราะพบว่าในสมัยก่อนเนี่ยอยู่ๆเรามีการฉีดซีเมนต์เข้าไปเลยครับ
ครับ
โดยที่ไม่มีการใช้บอลลูนดันเข้าไปก่อน การการฉีดซีเมนต์เข้าไปเลยเนี่ยเขาพบว่าหนึ่งก็คือมันไปทำให้กระดูกเชื่อมกันได้ได้ดีเหมือนกัน แต่ไม่สามารถทำให้กระดูกมันยกตัวขึ้นมาได้ หลังที่โก่งก็ยังโก่งอยู่นะฮะกระดูกที่เตี้ยลงไปก็ยังเตี้ยอยู่ เพียงแต่ไปเชื่อมกระดูกเฉยๆเพราะฉะนั้นในช่วงช่วงพัฒนาช่วงนั้นเนี่ยก็จะถือว่าโอ้โหดีมากแล้วทำให้กระดูกติดเร็วหายปวดเร็วนะครับแต่ยังไม่ดีพอครับอย่างที่อาจารย์ถามว่าเอ๊ะนี่ดีที่สุดไหมยังมีการพัฒนาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
จนกระทั่งมีการพัฒนาใช้บอลลูนเข้ามาแล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ไปทำให้กระดูกมันยกตัวขึ้นมาทำให้หลังที่เราเคยโก่งเนี่ยก็กลับมากลับมาตรงได้นะครับเพราะนอกจากจะฉีดซีเมนต์แล้วเรายังทำให้กระดูกมันยุบตัวด้วยใช้วิธีบอลลูนตัวนี้ครับก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะครับในกรณีซึ่งซึ่งใช้เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่าก็ต้องประเมินคนไข้นะครับว่าพร้อมที่จะทำได้ไหมการทำนั้นคนไข้ต้องวางยาสลบเหมือนการผ่าตัดนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะวางยาสลบเสียเวลาแค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับแล้วก็ฟื้นมา
ครับ
นอนโรงพยาบาลหนึ่งวันแล้วก็กลับบ้านนะครับหลังจากนั้นก็ต้องมีการดูแลกระดูกส่วนรอบนอกที่ยังไม่ติดนะครับนะอาการเจ็บปวดก็อาจจะหายไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีอยู่บ้างก็ยังต้องไม่ประมาทครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรรุนแรงนะครับ
คุณหมอขอทบทวนอีกทีครับพอถึงขั้นขั้นตอนตรงนี้เนี่ยการผ่าตัดต้องใช้แผลยาวมากน้อยประการใดครับ
การการผ่าตัดนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะทำในกรณีที่กระดูกสันหลังหักยุบตัวและกดทับเส้นประสาท
ครับ
นะฮะในกรณีอย่างนั้นเนี่ยใช้วิธีบอลลูนไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวบอลลูนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้กระดูกชิ้นที่แตกไปทับเส้นประสาทเนี่ยมันกลับเข้าที่ได้ ตัวบอลลูนนั้นมีหน้าที่แค่ยกตัวให้กระดูกสันหลังที่ยุบลงไปนี่ให้มันพองขึ้นมา
ครับ
ฉะนั้นกลุ่มที่จะทำได้ต้องไม่มีการกดทับเส้นประสาท ส่วนการผ่าตัดปัจจุบันก็ยังมีการใช้งานอยู่ครับก็คือในกรณีที่กระดูกสันหลังหักแล้วชิ้นส่วนบางชิ้นเนี่ยเข้าไปกดทับเส้นประสาทเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็จำเป็นต้องเข้าไปผ่าเพื่อเอาส่วนที่กดนั้นกลับเข้าที่นะครับแล้วก็ยึดกระดูกให้แข็งแรงขึ้นนะครับแผลเขาผ่าตัดก็จะยาวประมาณสักประมาณสิบเซนครับอาจารย์
ครับ
ประมาณสิบเซนนะซึ่งซึ่งมีรูปให้ดูฮะประมาณสิบเซนฮะแผลแผลตัวนั้นนะครับ นี่ครับแผลประมาณสิบเซน
ครับประมาณสิบเซนนะครับ
อ่านี่แผลผ่าตัดรักษากระดูกสันหลังหักนี่คือแผลที่รักษาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอันนี้แค่ปล้องเดียวนะฮะแต่ว่าการผ่าตัดกระดูกสันหลังหักเนี่ยเราต้องผ่าตัดประมาณเกือบห้าปล้องครับแผลก็จะยาวขึ้นเป็นเงาตามตัวอันนี้คือแผลที่ทำจากใส่ซีเมนต์หรือฉีดซีเมนต์เข้าไปก็จะเป็นแผลเล็กๆสองแผลสองข้างเพราะเราต้องฉีดซีเมนต์เข้าไปสองฝั่ง
ครับ
นะครับ
ดังนั้นการ ฉีดซีเมนต์เข้าไปเนี่ย แผลก็ไม่ไม่กว้างไม่กว้างใช่ไหม
ไม่ว่างครับเป็นแผลคล้ายๆกับเป็นปลายมีดเล็กๆเข้าไปครับแล้วก็เย็บแค่หนึ่งสติชหนึ่งหนึ่งทีนะฮะเมื่อครบสองอาทิตย์ก็ก็ตัดใหม่เพราะฉะนั้นความชอกช้ำเนื้อเยื่อก็จะน้อยครับ
ถ้าไปไม่เล็กๆนะครับ ครับครับครับ ครับ